ไปสาวเสียงก่อนมานี่มานี่สาวเสียงสิ ใครรักแกปเปอร์ให้พูดเสียงดังๆใครรักแกปเปอร์เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งใครรักแกปเปอร์
ใคร
อ่ะ ใครรักแกปเปอร์ ขอส่งเสียงหน่อย
กลัวแล้ว ใครว่าอีปายน่ารักยาเว้าจากเรือ
ไอ้แก๊ป ไปบนหนาเฮ็ดจังสี่มาเอาเจ้าเซ็ตหนาออกซะมันบนหนาเฮ็ดแบบนี้หลายเทียแล้ว
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
ก็บักมิวเทียหนึ่ง โอ้
ลูก มันเข้าเหลือบตาลูกแซม มึงควรเข้า
โอเค เอาเช็ดก่อนเช็ดก่อน
ยายเชื่อยายเชื่ออย่าเกิดจะเขือเด้อ
วันนี้อ่ะ
ผมบอกมันลำบากผมอย่าเกิดอีก
มาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนกันป่ะถ่ายรูปก่อน เฮ้ย
มาเกิด
โถ่เอ้ยไปทำยังไงให้มือเปื้อนขนาดนี้ โอ้ ที่หลังมึงทำอะไรมึงดูหน่อยสิวะมึงจะให้มือเปื้อนขนาดมันล้างยากมึงรู้จักไหม โอ้ไม่เคยระวังอะไรสักอย่าง มันเปื้อนขนาดนี้มันเราจะล้างออกได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว ไหนมันหายเปื้อนแล้วดมมือดูซิมันเหม็นไหมดมมือพี่ปายหน่อยซิมันเหม็นไหม
พี่สิงห์ผมอยากมีงานเดียว <laughs> ผมไม่อยากไปงานกับพวกมัน
ไปเช็ดออกเดี๋ยวเอาก่อนจะถ่ายรูปไปเช็ดออกให้เพื่อนดีๆไป เฮ้ยมึงไปทำเขามึงเช็ดออกให้เพื่อนดีๆไป
บุยตวนกูตีกูกับพี่หลงพี่โหยว่าเมียก็กันที่ไป
ไปมันต้องโดนขึ้น มึงเช็ดเหงื่อออกหน่อยเหงื่อมึงเยอะมากเลย